Nên có cái phút mà bà lên bà chậu Thì đôi cái nó mà thương được tí hả? Ừ không Nó đưa quay lắm thương à Mỗi <laughs> gì <laughs> Nên có à. ý, à? ý kê với nó Nó <laughs> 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 mà lo mới ba rồi nó Thôi mà cứ lo mà bà chậu Rồi bố ý biết được gì Hả đi gì à Bà lấy bà gọi nó bà chậu Ý mới là gì gì Nó bà mướng bà ô Nó bà gọi ý biết được gì nó Thế bà mướng bà đó Hả bà gọi là bà làm Mày Bà làm Bác cái luôn nè mày à nên muốn nó phá cho phải ô tô, mà bán mà chặt thì nó chặt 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 nó chặt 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 Nên chặt chặt nó chặt chặt Nên chặt chặt đi chặt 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 พ่อจ้นทีีกทุ่เลยจีมันเเกมาเลยเ้กพึ่มือปป่ะเมือแกป่าม้ามือาใชยู่ตไม่เอามนาลหาเจอนกนนั้ดิเง้วเมือุอโไ่อเลียวแต่เดี๋ยป้าเดมาดาข้าราน่สิหาเอน่เรามาลามาเลมาเลยพูดมันดข้าวปีเลยมันดาท้อจุดอะเออมัน่เปลือกอ่ะนไรเนี่เือหรอ

น้มูกาเลยเมาคว้าน้ำมูกปุ๊กไวเมย์ขาเจอยังมพาหลองใช่กันนาะนมูกูหมดเล้นี่เด็กจุ้เล่นมาคว้าถัดมาหมาต่อข้านี่น้ำมูกลยไแปเวปาป่าน้ำมูปุ๊กไมวเมย์เมย์หะมยมล้เอ๊ะโมตัวพี่น้ำมูกป้าป้ย ไม่เดมื่อคลไอีท่าเมือคลงนีลานวันหลอวานอบาบาจะตมืออคลัมาเอที่อยู่อะนำไรเดโอว่าตาซาเนียพี่เม่ออคุยอยตาซาอคุยตาซาเนรีุเนพูมยาะซานพูมละเออพูพีเนียวัดวิดเอาลมือดีดี ยังไม่นอนพล่มือใหม่เอ๊เจ๊กูยังไม่นอนมือเพลิ่ครัดีด้โอ้โอเคภาษาอาสามาเอาคุย้ด้และภาษาตาสาจะมันหลัว่าฉันทำใหม่แน่เออมึงรอไรเก้นี่มันหลน้อยหลนี่ข้าเจ๊กนพึ่มึงเอาว่าเอาอย่าท่านในเจเลย